หนึ่งสองสามสี่สิบทีสี่ ห้า
ทำไมมันเหมือนที่ออกกำลังกายเลย
เหมือนเลยใช่
เราต้องออกกำลังกายไปในตัว
พี่สายก็จะได้เหมือนออกกำลังกายด้วยไง
พี่สายเก่งมากเลยอ่ะ
อื้ออื้อสี่
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว พอแล้วเหรอ
เหนื่อยยัง
ไหวไหม
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วถ้าเกิดยอมแพ้ยกมือห้านิ้ว
ยังไม่มาที่กิโลเลย
เห็นไหมมาที่กิโลเลย
อีกนิดนึง
หนึ่ง ไหนดูซิเข้าหรือยังเนี่ยยังไม่เข้าเลยพี่สาย หนึ่งสองสาม
ทิ้งลงทั้งตัวเลย อีกนิดนึงค่ะระวังหนีบมือนะ
พี่สายฟ้าสู้
ล้างแล้วอ่ะ
เอ็นดูหน้าตามา